รีสอร์ทโอ้ย ฮะ รีสอร์ทโอ้ย
ไอ้พอดีเพิ่นส่ง GPS มา มันมาติดอยู่นี่นะครับ ผมสิไปพักรีสอร์ท ผมหารีสอร์ทบ่พ้อ
เตจะเปียโอ้ย เอ็งจะเปียโอ้ยอะไร ฮะ
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว ก่อนต้อง ไอ้รีสอร์ทนะ รีสอร์ท รีสอร์ทหม่องนอนนะครับ ดับเครื่อง ดับเครื่อง ดับเครื่อง
รีสอร์ท รีสอร์ทด้วยนะ
ฮะ
รีสอร์ทด้วยนะ
รีสอร์ทเนี่ยเพิ่นส่ง GPS มา ใช่ มันเห็นรถ
นี่จะมาอยู่ฝั่งนี้
รีสอร์ท
นี่ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า แล้วผมก็อยู่ฝั่งนี้นะ นา ราตัวเอง
ไปหน้า หน้าไปทางที่บอก
นี่ ลูกจานนี่ เอ็งจะได้ร้อยตัวนี่
เพิ่นว่ากวนตีนได้เองตัวนี้
เอ้า สิมากวนตีนอีหยัง
ถามดีๆ
เออ ถามดีๆ
สิมาว่า
ไอ้สัตว์จีเฮ้ย เอ็งโยยังไงตัว
ฮะ โอ้ย กับพ่อโตแล้วเนาะ พ่อโตคือกันไหน
เออ
ฮะ
เฮ้ย มาเถอะ
ถามดีๆ ถามว่าทางไปรีสอร์ททางไหน อันตัวน้อยๆ ก็คือให้แท้นี่
ก็รีบ
ฮะ ถามดีๆ แน่ ทางไปรีสอร์ท
ไอ้เฮ้ย เฮ้ย สัตว์ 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 ไอ้มาเจ็ด เอ้ย ลื่น
รีสอร์ท ข่อยถามเจ้าดีๆ อย่าหาเรื่องข่อย
มันมีรีสอร์ทบ่
เอ้ย รีสอร์ท หม่องสินอนน่ะนะ
รีสอร์ทโอ้ยโต
เอ้า
เอ็งจะได้ไง
เตะปากเลยว่าซั่น
เลย เฮ้ย สัตว์ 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 สัตว์
มาเตะปากสิมาซัดหน้าผู้ใดอยู่นี่
สัตว์ สัตว์
ถามดีๆ ได้ ข่อยสิไปนอน ข่อยมางานวันเกิดพี่จอนนี่นี่
อ๋อ จะไปนอนตรงนี้
เออ ไปนอน
ก็มาถามดีๆ
เอ้า
อาราบาเลย
ก็เว้าเล่าได้อยู่ คือบ่เว้า ก็ถามดีๆ ก็มาโตหน้าโตหน้าใส่จักบาทหน้าอีหยัง ปาดโธ่
ก็เว้าได้อยู่ ก็คือบ่ถามแน่ ฟังไทยออกบ่
เดี๋ยวเอาใหม่ เจ้าคอมเมนต์อย่างเดียว
เอาคอมเมนต์อย่างเดียวเลยใช่ไหม
เออ เอาใหม่เลย
เออ
หัวเบิ่งกะลาหัวเลย
ปาดโธ่ มันดูถูกกันแท้
โน่ ไอ้มือถูกเว้ยไอ้ แต่มาดูถูกเว้ยไอ้น่ะเต็ก
เฮ้ย อยากแตกดิวะท่าน เฮ้ย
เฮ้ย ถ้าคนถูก
ผู้ใดสิอยากแตก ข่อยถามดีๆ ข่อยถามทางนะ ข่อยถามว่าไปทางใด รีสอร์ทไปทางใด
โน่
ผู้ใดสิอยากปากแตกเอา
เออ
ไอ้มือแบะเว้ย
ฮะ
ไอ้เจ้ามาทาเว้ยนะ
แม่งว่ากูหน้าตาคือแบะอีก
เอ้า
ว้าว
เออ ไอ้ว่าเท่าไหร่ใจเจี๊ยกเลย
ถามดีๆ รีสอร์ท รีสอร์ทหม่องนอน หม่องป้าป้าบ้ารีสอร์ทอะ ไปทางไหน
อ๋อ บ้านจอยอนู่น
ยังก็
จอยอ ว่านี่มันเรื่องจักรยานติด
ผู้ใดขายใหญ่
ระวังเธอดิ่งแห้ง
เออว้าวตัวเดียวตัวนั้นคนไหมปากเจ้าได้
เออ
ว้าว
เออไอ้ใจ
ใจเย็นๆหาเรื่องที่ล่ะคอยถามนี่เจ้าตั้งสติตั้งสติเจ้าเมาเก่าบ่เนี่ย
ก็จะบังกลา
ก็ได้
อาราบาลเลย
หัวเธอน่ะมันเถิงแล้วไอ้อย่างเอียง
บอกไหมดิ
ไอ้ท้าโอ้ยมันจะมาท้าโอ้ยกลา
ผู้ใดกวนโอยเจ้า
โด
คอยถามดีๆคอยไม่ได้หาเรื่องนี่นี่
ตามตัวมาเจียไอ้น่ะแต่เยอะ
ทาง
เอ้ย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 
รถหนู ถามดีๆมาหา
เฮ้ยไอ้โยนกันเฮ้ย
ไป
เฮ้ย
คอยถามท่านซื่อๆเจ้าก็จะหาเรื่อง
เออเดี๋ยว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 
ผมเลิกเจ้ากุญแจไป
ไปเลย
ไปโอ้ยไปเนี่ยอะไรเร็ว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 โอ้ยโอ้ย
ป่าเขาป่าทุบตบตบตบเลยตบเลย
พี่ยังจำไม่ได้ใช่ไหม ลืมตั้งแต่รอบก่อนนะพี่ รอบก่อนพี่ก็แบก
ตัวน้อยๆนี่หนัง
ก็แบกอีก
หนัก
60 โลอ่ะ
65ครับ
65เรา60เอ้าเรายังขี่จานป่องยังได้เลยเนี่ยใช่ไหมนี่ดูอ่ะ
สบาย
เบาไหม
เบาครับ
เออ ทีหลัง ทีหลังต้องขี่จานป่อง
เออ ต้องแบบขี่อาจารย์ป่องวิ่งดีกว่าเนาะคือจะตลกดีกว่า
จะพากันล้มทั้งคู่นั่นเลย
<laughs> แมนว่า
เพราะสายตามันสั้นมันจะไปตัดแว่น
เออพอดีเลยเนาะได้จังหวะแบบไอ้ตรงป่าตอนนั้นแบบ เหมาะมากเลยอ่ะ
ว่าจะไม่มีรถก็มีรถออกมาสวย
มาหวดในป่านะยัง
ตั้มบอกว่าไม่มีรถดอก
ไม่มียังไงสองสามคัน
ดักปล้น ทำคลิป ดักปล้น จะปล้นตรงไหนตรงป่าตรงเมื่อกี้เนี่ยคือ
ใช่ ดูรอบนี้บ่าวยศพินโยนะคะ ได้เห็ดมาอีกแล้วเบิ่งเป็นอย่างอื้อ ขาวจุนพูนวะ โอ้ย
งามพี่น้องเลย
สุดยอด เห็ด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 
เอาไปทำคลิป
ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มัน พอดีเลยนี่อยู่ในป่าเดี๋ยวนี้ หามาแต่ป่านี่ก็บ่จัก
ล็อกไปก่อน เวลาแลนจังสิบ่พุ่งออก
ตั้มห้องไหน
ข้างในนู่น กีบ่าวยศพินโยนะคะ เอาเห็ดลงไปแล้ว โอ้ย ดูช่างเอี๋ยว ทำอะไร จะเอี๋ยวได้ห้องเลขอะไร
เอ้า ทีวีไม่มีเหรอ
มีก็เห็นแหละเนาะ
ยังวะ
<laughs> ยังวะ
เออ
เอ
ไม่อดดูทีวีเลย
ย
ห้ามเอาขาขึ้น
ไปล้างขา
ไม่ ไปเชื่อกินนี่ไง
เชือดอะไร กินอันนี้ไหม ฮะ
ไม่
อืม
ห้องเอเท่าไหร่วะ
เอา อันนั้นอหย่างเนี่ย ม่วงหาวมะนาวโห หยับ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยว ไปพักผ่อนโกน เจอกัน
กันที่ไหน
อะไร